ความรุนแรงในครอบครัว การใช้ความรุนแรงในครอบครัว ความรุนแรงในครอบครัวคือการกระทำที่ใช้กำลังหรือการบังคับให้เกิดความเจ็บปวด หรือความเสียหายทางร่างกาย จิตใจ หรือเศรษฐกิจกับสมาชิกในครอบครัวสามารถเกิดได้กับทุกเพศทุกวัย การใช้ความรุนแรงมีหลายแบบ ร่างหนึ่งร่างกาย ตีผลักขูดรีดทำร้าย สอง จิตใจอารมณ์ด่าทอข่มขู่ทำให้รู้สึกด้อยค่า สาม เพศล่วงละเมิดทางเพศภายในครอบครัว สี่ เศรษฐกิจ กีดกันไม่ให้เข้าถึงเงินหรือทรัพย์สิน สถิติความรุนแรงในครอบครัวของทั่วโลกประมาณหนึ่งในสามของผู้หญิง อายุ สิบห้าถึงสี่สิบเก้า ปี ที่เคยมีคู่นั้นเคยถูกคู่รักทำร้ายร่างกายหรือทางเพศครั้งหนึ่งอย่างน้อยในชีวิต สอง ประเทศไทย ในไทยมีผลการศึกษา ในพื้นที่เมืองผู้หญิงเคยถูกคู่รักทำร้ายร่างกาย ยี่สิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ และทางเพศ ยี่สิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ และรวมทั้งหมด สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในชีวิต หากพบเห็นการทำร้ายร่างกายให้รีบเข้าไปช่วย หรือหากผู้ร้ายมีอาวุธให้รีบโทรไปที่สายด่วน หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ เราจะรีบไปหาคุณทันที หยุด หยุดทำร้ายคนในครอบครัว ถ้าหากคุณยังมีความเป็นคนอยากให้คิดดีๆก่อนจะทำอะไร เพราะเราไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขได้ค่ะ